อย่างนี้ไหม มีไหม
ไหน
นี่นะไก่ย่างในร้านนี่เนาะ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านไก่ย่างตรงที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับเพราะว่าอยากรู้ว่าต้นตำรับของแท้จะเป็นยังไงนะครับ เราเลยมาลองกันดูครับ ไก่ย่างวิเชียรบุรี ที่อำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ไป
แจ๊เป็นตระกูลเนี่ย เป็นเยอะเลย
เฮ้ยนอนเหนียวกู
ไอ้เหนียวนี่ไอ้ไหนไอ้นั่นแหละไอ้นั่นไปไหนล่ะไอ้เหนียนน่ะ ฮะไอ้เหนียนไปไหน
ต้องน้ำไหมอ่ะ
แม่บอกเขาเลยไก่หนึ่งตัวเลยนับแรก
ใช่อยากกินไก่ หรือไม่กล้าลงพาซื้อมะขามหวานนะตอนแรกจะลงซื้อแล้วผมกลัวแท้ๆว่าไป
เอาเปล่า อ้าว
เอาค่อยๆเคลียร์
ไก่ย่างเขา เต็บเย็บไป กว่า เอ้ยมีชิมไม่ยังมีส้มตำเลย
น้ำจิ้มแม่ลองชิมด้วยรสชาติ
แม่ต้องบอกเขาจ้าคนนี้
หวานไหมแม่ เป็นไง
ดูเอาหลานแม่
รสชาติไก่เป็นไง <laughs> รสชาติไก่นะ เอาเธอชิมด้วยปุ้ยเธอไม่ได้เรื่องดอกพัฒนาแล้ว
โอ้ยแม่ชิมอะไรอร่อยบางเซฟเองง่ายแต่
แกเตรียมตีเขาแล้ว
เลยมายายจะไปไหนอ่ะ เซฟต่อเองเอา
ไปแล้วพ่อใจเองกินเลยลูก
ไปกินไหนอ่ะ
รสชาติเป็นไง
เห็นปะเห็นนะ
ทั่วไปนะ
เอากินได้เอาไหมต้มไก่ยายก็ให้เอาไหม
ก็ให้เพราะอะไร
เดี๋ยวจะออกสอบยันม.3 นะกว่าดีนะ
หกปากแค่เปล่าๆเนี่ย
อ๋อพี่เขาก็อยากพูดนะเกิด ไม่ตอบกูอีกเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
พอเอาตะหลิวให้หมาไหม
เบื่อใช่ไหมเลยรถอ้อยเนี่ย สวัสดีครับตอนนี้เรากันอยู่กันที่ เมืองศรีเทพครับเมืองโบราณครับ นี่ดู ขั้นตอนแรกก่อนจะเข้าเมืองก็ต้องมาเสี่ยงโชคลอตเตอรี่กันตรงนี้ก่อนนะครับ มีเลขที่แม่นั่นได้ไหม
เอาคนละใบก็ได้เอง
คือเราจะต้องไปติดต่อที่ซุ้มนู้นนะ
คนรถล้างพาเที่ยว
ไม่ขึ้นก็ได้วะเดินเอา
ในรถล้าง
หานอนตายเลยนะ
เขาก็เดินกัน มีเป็นแบบไหนบ้างครับ ticket
50 บาทจ้าทั้งหมดจ้า
โตสามนู่นน่ะครบหมดนี่นะคะ
ค่ะเก็บค่าจอดอย่างเดียวจ้ะหนู
อ๋อ
เที่ยวฟรีวันนี้วันสุดท้ายจ้ะ
อ๋อช่วงนี้มีโปรโมชั่นเที่ยวฟรี
ค่ะ 20 ธันวาถึง 5 มกรา
อ๋อต้อนรับเป็นเปิดเป็นมรดกโลกใช่ไหมครับที่ 5 มกราคมครับ นั่งฟรีวันสุดท้ายครับโชคดีครับต้อนรับปีใหม่ ครับ โชคดี
ฟรีวันสุดท้ายเหรอ
ใช่แล้ว
โชคดีนะ
มาถึงเราก็จะเดินเข้าไปครับ
มาดวงดี
ดวงดีนั่นน่ะรถ
เรามาก่อน ถ้ามาพรุ่งนี้จะจบเลย
จุดจำหน่ายบัตร2ก็น่ามาดูแบบมันเก่าๆแบบนี้ด้วย เก่าก่อนเขาเลยอะ รางครับจะเป็นสีขาว สวัสดีปีใหม่ครับ เฮ้ยอย่าไปเหนื่อยแล้วแม่มีรถใครขึ้นรถทำไม
รถรอเลยครับ
ไม่ใช่รถรางเหรอครับพี่
ว่าจะดูด้านนี้ก่อนก็ได้ครับรอสักแป๊บนึง
อีกกี่นาทีครับ
เดี๋ยวถ้าไม่มีคนมาก็เดี๋ยวไป
อ๋อ เราไปดูตรงนี้กันไหม
ไปดูด้านในก่อนก็ได้
ดูด้านในกันปะ
เป็นนิทรรศการมันจะมีเรื่องราวประวัติของเมืองโบราณศรีเทพ
ร้าน
มีการตั้งถิ่นฐานต่อเนื่องหลายยุคสมัยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีชุมชนอยู่อาศัยกันมาตั้งแต่ยุคเหล็ก ชัยภูมิที่ตั้งเอื้อให้เป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญของภูมิภาค สะท้อนให้เห็นความ และอยู่ต่อเนื่องมาจนถึงอารยธรรมของโบราณ หลักฐานทางโบราณคดีและงานศิลปกรรมที่ปรากฏอยู่ มีรูปแบบผสมผสานศิลปะแบบอินเดียและงานช่างท้องถิ่นจนกลายเป็นรูปแบบเฉพาะของสมัยทวารวดี สะท้อนคติความเชื่อจากอินเดียทั้งศาสนาฮินดู
พระสุริยะจำลอง ศิลา สกุลช่างศรีเทพ
พื้นที่เกือบ 3,000 ไร่ของเมืองโบราณศรีเทพแบ่งเป็นเมืองหลัก
สกุลช่างศรีเทพ
ฝังรวมกับลูกปัดหินอาเกต หินคาร์เนเลียน กำไลสำริด และแหวนสำริด ภายในเมือง ยังมีโบราณสถานสมัยทวารวดีอายุประมาณ 1,400 ปีกระจายตัว
โอ้ดูดิศิลาแลงห้ามจับด้วย มีทั้งไม้มีทั้งหินมีทั้งศิลาแลง หินเก่ามาก
แต่นี่เขาเรียกว่าเรือคอดเรือคอดก็คือส่วนของเจดีย์
ครับ
ว่าอันนี้คืออะไร
อะไรอะ ไฟฉาย LED
นี่ไม่ต้องเดินก็ได้ มันก็ผสม แต่เขาจะไปจอดให้เราเดิน
ขากลับเราค่อยแวะ
นี่ตรงนั้นมีโม่โบราณด้วยแม่
อีกครั้งหนึ่ง
มีโม่โบราณมีศิลาแลงผมเข้าไปดูอย่างเงี้ย เก่ามาก
นะครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถ นะครับเข้าไป สู่ด้านในนะครับด้านในนี้ก็จะเป็นโบราณสถานที่ มีความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น แหล่งขุดค้นด้านโบราณคดีที่เราไปขุดพบ โครงกระดูกนะครับในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย โครงกระดูกเนี่ยเขากำหนดอายุได้ถึง 1,700 ปีที่แล้ว วันนี้เราจะไปดูเป็นจุดแรกก่อนนะครับสำหรับ โบราณสถานที่เราจะเน้นให้ดูเป็นจุดหลักๆวันนี้ เราจะเน้นปางสีเทพเขาข้างใน แล้วก็จะมีปางสองพี่น้องอันนี้คือ โบราณสถานที่เป็นศาสนสถานนะครับเมื่อ 1,400 ปีที่แล้ว วันนี้เราจะดู โบราณสถานที่สำคัญหลักๆคือ3จุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลองกระโดงนะครับเนื่องจากว่าเมืองโบราณศรีเทพเนี่ยก่อนที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นเมืองจริงๆนะครับเขาก็ดูแล้วว่าจะเริ่มจากชุมชนเล็กๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะ พัฒนาขึ้นมาเป็นเมืองนะครับภายใต้วัฒนธรรม เขาเรียกว่าภายใต้วัฒนธรรมทวารวดีที่มีอายุถึง 1,400 ปี จะมีเขาข้างในวันนี้ที่เราจะได้ดูวันนี้
กว้างมากเลย
นะครับก็ถือว่า เมืองโบราณศรีเทพจะมีพื้นที่ที่เราขึ้นทะเบียนไว้ อันนี้เราขึ้นทะเบียนตามคูน้ำที่คนโบราณเขาขุดน้ำรอบเมืองไว้อันนี้เราขึ้นทะเบียนไว้ก็ตามคูน้ำนั่นก็จะมีเนื้อที่ 2,889 ไร่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นเมืองบักเอฟเลยนะครับเป็นเมืองขนาดใหญ่นะครับอันนั้น ภายในเมืองก็จะทิ้งร่องรอยให้เราได้เห็นคือตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะพา คณะทุกท่านไปดูโครงกระดูกที่มีอายุถึง 1,700 ปีก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาเดินดูด้านนี้เราจะเดินดูปางสีเทพเขาข้างในแล้วก็ปางสองพี่น้อง นะครับ3จุดตรงนี้นะครับตอนนี้เราผ่านไปก่อนนะครับผม การไม่มีการนับ
วันนี้เราอยู่จุดแรกนะครับที่ปางสีเทพ รถรางจะพาเรามา
ประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าเรา มานับถือศาสนาแล้วเนี่ยจะเข้ามาสู่ยุคประวัติศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นเมืองโบราณศรีเทพเนี่ย เขาเชื่อว่าตอนที่พัฒนาขึ้นมาเป็นเมืองจริงนะครับ จะมีอายุ 1,400 นะครับจะได้นะครับ นะครับมี เขาเรียกว่าเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอน
แม่เดินไม่ได้ไหม
แล้วก็เป็นยุคประวัติศาสตร์ตอนต้นนะครับเมืองโบราณศรีเทพจะมี
ไกลอยู่ ไกลเหมือนกันนะ
วิวัฒนาการค่อนข้างจะสับสนนิดนึงนะครับเดี๋ยวรถเราจอดให้ตรงนี้นะครับ เรา ลงรถแล้วก็เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปในอาคารหลังนี้ครับ เราพบ โครงกระดูกของคนกับโครงกระดูกของช้างด้วยนะครับเสร็จแล้วเรามาขึ้นรถด้านนี้ผมจะจอดรถรอด้านนี้นะครับผม ด้านหลังด้วยครับ
ไป
ช้างช้างช้าง
ในช้างครับ
นี่กระดูกช้าง
นี่เหรอกระดูกช้างไหมมนุษย์เหรอ อ๋อนี่ไง นี่ช้างหม้อมีหม้อด้วยนะมีหม้อ โอ้โห โอ้ขุดลงไปนี่ก็ต้องลึกมากพอสมควรแล้วเนี่ยนะ มีหม้อด้วยแม่ นี่ก็จะเป็น จุดแรกที่เขาพามาก็จะมีโครงกระดูกช้าง โครงกระดูกมนุษย์แล้วก็ เครื่องภาชนะที่ เขาใช้กันเป็นพวกจานชามเป็นอะไรที่แบบว่า
ที่เขาส่งเสบียง
ส่งเสบียงเหรอ
เสบียงสังฆทานส่งที่มันมีถ้วยชาม
อ๋อเนี่ยนะ
นู่นน่ะที่ของคนน่ะ
อ๋อ
มีขันมีแก้วมีเน่ามีเตามีอะไรทุกอย่าง
เอาไว้กินชาตินี้ใช่ไหมอ๋อคล้ายๆพิธีกรรมของอียิปต์นะ
นั่นแหละ มีเสบียง เรียกส่งเสบียง
ช่วงสำราญให้ข้อมูลปึ้ง
กับแม่ช่วย
แต่เขาจะขุดเจอก็ยากเหมือนกันเนี่ยพูดถึง
ว้าย
ลึก
ทำไมแบบนี้อย่างยาก
นั่นเนี่ยลึกมากแล้วเนี่ย ลึกนะผมว่าเนี่ย
นั่นไงมีช้างช้างช้างกันป่วย
เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่
ก็จะพุทเจิมค่ะนับถือเนี่ย
ช้างช้างช้างต้นกล้วยไงพ่อ
นะ
ใช่ครับ
เพื่อฝังคนฝังข้าง
ไม่อาจจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะพวกราชวงศ์ไหมหรือแบบว่ามีศักดิ์ไหมอะจะให้ช้างไปด้วยอะฝังไปพร้อมกันอะ
สมัยก่อนเนาะ
คง ไม่ตายพร้อมกันไหม
ไม่ว่าคนต้องตายก่อนสร้างต้องตายทีหลัง
ใช่ไหม
แต่คนตายนี่ต้องมีเสบียงไงมีถ้วยมีชามมีช้อนมีขัน มีที่รับที่นอนมุด ตรง
เป็นอะไรที่น่าคิดมากเลยเพราะเขาก็ยังแบบไม่แน่ใจนะ ไปเดี๋ยวเราไปจุดที่สองกัน ไปเดี๋ยวเราไปดูปาง
เฮ้ยวันนี้
เดี๋ยวเราไปดูปางสองพี่น้องก่อน
เฮ้ จะไปนั่งรอรถเร็ว
จะกลับแล้วบ๊ายบายโชคดีนะดู
ต่อยดิ
เอ้าต่อยอะไรกันล่ะ เดี๋ยวเรา
ช้างช้างชันกันกล้วย ไปเลยพ่อไปดู
ไป
ช้างช้างชันกันกล้วย
เราต้องตามเขาไปเหรอ
ใครจะกราบบ่น้อนะครับผมจะได้มีหมู่
นี่จะตามนั้นไปใส่รถเนาะ
ว่าว
ใช่ไหม
ไปนั่น
ผมมีหมู่ว่าว
อ๋อ
ช้างช้างชันกันกล้วย
นี่ก็จะเป็นปางสองพี่น้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ด้านนู้นคือ
เขาคลังใน
เขาทางในด้านนู้นคือ
นุนปรางสีเทพ
ปางสีเทพขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
อะไรอ่ะมากอกเลยนี่ มาเปลี่ยนไปกันไหมเอาไหม
อ้อยช้าง
<laughs> ไม่ใช่ อ้อยช้างเออก็ใช่อ้อยช้างไง อย่ามาเบียดเดินดังคนดังเดิน
ได้ตัดภาษาเกินนี้
ต้องมีความสามารถซ้ายขวาเข้ากันนะครับอันนี้ก็โดดมา นี้หน้าบานไปดูกันนะครับเขาเรียกหน้าบานว่าอุมาเหมือน เป็นรูปตอนที่พระแม่อุมาเนี่ย นั่งตักพระศิวะ และอยู่บนโคนนทินะครับผม พระแม่อุมา
นี่คือปางสองพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในนะ แม่เดินก่อนก็ได้เดี๋ยวผมค่อยพักเดี๋ยวผมค่อยถ่ายรูป แม่เดินเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอก่อน อ๋อนี่คือทับหลังใช่ปะ
ไหนบอกว่าจะเอารองเท้ามาเปลี่ยนไง
เดี๋ยวค่อยไปนี่ก่อน อ๋อนี่คือทับหลังเนาะ
เป็นไงสวยไหมตรงนี้
เนี่ยดูดิ
ลา ช้างช้างช้างกันกล้วย
ไม่ ไม่เอาไม่เอา ไม่พ่อต้องใช้เดี๋ยวมันไม่มีแบต เอาไปทำอะไร อ๋อนี่ไง เข้าไหม ไม่ ทำไม
就但无，我带就话。
นี่ก็จะเป็นหินเก่า หินศิลาแลงที่เขาว่า อ๋อ จะไปทำไมโทรศัพท์อ่ะ ไปเขาข้างนอกก่อนแล้วก็ค่อยไปบางนั้น ไปเราจะไปดูเขาข้างนอกก่อนสมัยธราวดีไงหายากนะ ใช่เหรอ อ้อยหวานอ้อยหวาน อ้อยหวาน เด็กขี้ดื้อ ดูศิลาแรงสมัยก่อนเลย แกะได้ไงวะ
ก็แกล้งเป็นชายชาติเนี่ย ยายพูดถึงตรง
อู้ต้นโพแบบนี้ โอ้โห
ร้อยล้านนะนี่
ไปหนุนไปตามที่พอไปก่อน
ได้เลย เฮ้ยฮ่า ไม่มีแรง
เดี๋ยวกำลังตัด ตลอดได้ทั้งหมด ผ่าผ่อนเขาตักให้ได้
นี่อะไรเนี่ย โอ้นี่มีรูปยังไงเนี่ยเห็นไหมรูปไหมนะ
รูปอะไรนะ
นั่นน่ะ
รูป
รูปแบบโบราณน่ะ
ไหนรูปอะไร
นี่รูปนี่นี่
แปลว่ามี
นี่เห็นไหม
พ่อ
นั่นน่ะ
พ่อแปลว่าไฟช็อตนี่
โอ้ จับเถอะเฮ้ย
โอ
เกือบไปเล้ย
นี่เนาะ
นี่อ่ะรูปโบราณเลยนะ
จะไปจับเอาไม่เป็นไรจะไป
เป็นไรดอกก็ไม่
ให้เขาเฉย
จับจะมีเด็กน้อยมือบอลไปนี่ไงทำไมนะจับอ่ะ
ๆนั่งได้เห็นไหม
เดี๋ยวไปจุด
นั่งอยู่
นั่งเห็นไหม
นั่งทั้งรอบเลยนะพูดถึง
นั่งเห็นไหม
งานปั้นโบราณมากอายุ1,700 ปี
1,700 ปีเลยนะ
ถ่ายรูปไหมจะมีเข้าไปเลย
เขาทำอะไรเถอะนั่นนะเห็นไหม
ไปมี
ไป ลุงเดชบอกว่าไปถ้าเป็นที่ที่จะรับประกันนี้ไม่เดี๋ยวเอาค่าเลี้ยงพี่ออกมาก่อนน่ะเขาอยากมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
เลือก
พวกบาแต่พวกนี้จังเลยก็นางวันนี้ใส่นี่บอกอาป่ะ
เลือก เดี๋ยวจุดใส่ไฟไหม
ไอ้เหม่งนี่วะไอ้เหม่งนี่นะ โอ้ดูรอบเลยนะพูดถึงนะ
เดินชมรอบฐานเจดีย์ทางด้านทิศใต้ได้เลยนะคะ ชมประติมากรรมคนแคระปูนปั้น
คน
ขึ้นมีหน้าที่คอยดูแบกค้ำจุนคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายทำลายจิตใจค่ะและคนแคระคนศรีเทพมีจำนวนทั้งหมด
ปรับสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
5 หน้า หน้าคน หน้าสิงห์หน้าวัว หน้าช้าง หน้าควาย เป็นลักษณะคนตัวเล็กนั่งชันเข่าไหล่ยกแบกก็คือแบกค้ำจุนนั่นเอง มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ที่มีคนแคระทั้งสามใบหน้า
เนี่ยสวย
มีจำนวนทั้งหมด 5 หน้า หน้าคน หน้าสิงห์หน้าวัว หน้าช้าง
ทำไมมีแค่สี่หน้า
ห้าคนนะ
ยืนแบกค้ำจุนมาตั้งแต่ปี 1,400 ปีมาแล้ว
ตัวใหญ่อ่ะ
ชมแล้วก็ลงบันไดนะคะ ไปชมธรรมจักรเป็นวงล้อขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางราวเมตรเศษๆข้างล่างของ
น่ะคนแขะเห็นไหม
ค่ะเปิดเพลงขึ้นใหม่นะคะเอามากลบไว้ให้เกิดความสมดุลค่ะ
เป็นไม่ใช่คนแค่
ครับ
ไม่ใช่คนแค่
นี่ไงมีหน้าช้าง
พ่อไปเป็นจักสาร
การทำประติมากรรม
ตุ้ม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 
มีจำนวนทั้งหมด 5 หน้านะคะหน้าคนหน้าสิงห์หน้าวัวหน้าช้างหน้าควายก็มีค่ะ
พี่แหละเป่าเป่าเป่านี่ไงเป่า นี่แม่นี่ไงแม่มา
โอ้โหดูดิ เก่ามากอ่ะ
1,700 ปี 1,700 ปี
1,400 ปี
เอาอะไร1,700 ปี
700คือตัว
แล้วกระดูกเนาะ
กระดูกแล้วก็กลับมา
นี่ 1,700 ปีเนาะ
ที่เริ่มสร้างแล้วไง
ในหนาคนหนาอะไรอย่างเงี้ยนะคนแค่เนาะ
โอ้โหดูเก่ามากอะมีรอยธรรมจักรตรงไหนไม่รู้ที่แกเดินลงบันไดไป
โอ้เขาชวนแม่มาด้วยกันเนี่ยมาเฉยๆมาจะธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดาได้อย่างเงี้ยนะคนแค่เห็นไหม
โอ้เก่ามากอะเก่าที่สุดในประเทศไทยอะ
ก็บอกในโลกนี้ไม่มีไหม
ใช่
คนไหนได้มาก็มีบุญเด็ดเนาะ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์มากอะดูดิ
ได้มาเห็นมาดูเนาะ
จะบอกลงบันไดไปธรรมจักร
ไม่ใช่อันนี้นี่บันไดนี่
ไม่รู้ว่าลงบันไดไป
นั่นแหละนั่นนะ
จะพบธรรมจักร
ไปดูตรงเป็นลุมหรือเป็นอะไร นี่คือเขามากลางมาท่านเลย มีอะไร
ไม่รู้ก็คนแคะ อันนี้ไม่รู้คืออะไร
โอ้แสดงว่าคนแคะก็มีจริงๆเลยเนาะ
มีจริงสมัยโบราณ ไอ้ปีดาเอ๊ะบิ๊กไง ก็ออกมาทั้งนี้เถอะไอ้เซอร์โง่ทำจากนู่นนั่นแม่
ไม่นานโง่ใช่ เด็กที่เด็กว่าเดี๋ยวให้ปุ๋ยมาสอนลุงออกมาต้องการให้ลุงอยากทำแบบมันได้เถอะจังวะ เดี๋ยวบอกมาอยู่หลายวันอยู่สงกรานต์
สงกรานต์ได้มาปิดเทอมไง
มันจะมาพักเทอมอยู่หลายวันโอ้ลุงอยากทำแบบมันเก่งนะดีปุ๋ยไม่เก่งมากนะจังวะ ไอ้ชมอยู่คนเดียวกันเลยไอ้เก่งก็เก่งจังมันหาขายเนี่ยได้รถ
เฮ้ย
ย่ำฝ่าดงดง
ลุงมาเกิดมายังไม่มีคู่มือรถสักทีจังวะ
ลงไรเปล่า
นี่อะไรนี่ปุ๋ย
นี่ไงทำมาจากไง นี่แล้วก็ตั้งไว้ มันต่อยแล้วแม่มันต่อยแล้วแม่
ลงเลยลงบันไดนู่นบันไดนู่นบันไดนู่น
ต่อยกันแล้วแป๊บเดียวก็ขี้ด่าเลย
บันไดนู่นบันไดนู่นบันไดนู่นเป๊ะ
หน้าตื้อไปพวกเนี้ย
เป๊ะบันไดนู่น
บอกฟังเลย
ลงตรงนี้ดิ
สูงแม่
ไม่ลงได้แล้วสูงจะเสียขาเสียแข้ง
นั่นเลย
ไม่แข็ง
ผมก็เถาเรา
60ไปยังมาเที่ยวกระโดดตันนิดหน่อย
<laughs>
เดี๋ยวพี่ด่าโอ๊ยมันโอ้ย โอ้เขาไม่ทำได้เนาะ
โอ้สวย ขอแฮ่จะตกเป๊ะเป๊ะเป่า
เป็นไร เป็นไร
ตีก็
ปอทำไปก่อนพ่อ
นั่นแหละนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ยมันขาดแม่ไม่ได้เลย
ปอก็เลยทำละก่อน
ขาดแม่ไม่ได้
ผมไม่เอา
โอ้ยทำละคน
ผมไม่เอา เดี๋ยวไปดูธรรมจักรก่อน แม่เดี๋ยวถ่าย
ที่แหก อะไรวะ
โอ้ธรรมจักรใหญ่มากเลยเนี่ย
ธรรมจักรสุดวัด บ้านเทวดาบ้านตะคอก็มีด้วยไง วัดธรรมจักร
จะมาจากกระ โอ
วัดธรรมจักร้ เต็มนี้พญา
ยืน
นี่ของยาตรงนี้
ตุ้มตุ้ม
โอเค ใครไปถ่ายรูป
ไปถ่ายตรงนู้นตรงนี้ถ่ายที่มันคือตรงไหน คือที่ยืนคือตรงไหน
1,400 ถึง อ๋อตัวนี้ยังไม่เท่าไรตัวนี้ยังไง
ไปจ้าไปจ้าไปวิววิว
เอางั้นเลยเนี่ย
อยู่นี่ก็ว่า
นั่งคัตมาตรงนี้เนี่ยแปลงร่างเลยเมียกูเอา
อยู่นี่ สามที่
เอาพอยจะถ่ายรูป
ไม่อยากนั่งถ่ายกับแม่เขาหรอวะ ออก
ขอแล้วนะเปล่าอะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเค
แม่แม่วิ่งรถแม่วิ่งสวยเลย
แล้วของมึง ไปลบกันเนี่ย ลูกก็ลบกันแม่จะมาเป็นมือที่สามลบอีกเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออนั่นเนี่ย ใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกัน
สามพี่น้องเนี่ย
โบราณเขาข้างในนี่ไง
อยู่ในกันลบกัน
เปล่าหนึ่ง
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
มันเดี๋ยวเบาไม่ดีมากเดี๋ยวเบา
เออเท่แม่คนเก่งแม่ดูเขามัดตังค์เขาเก็บตังค์แม่ดูเถอะ
ไหนเนอะไหน
ไอ้ฮันนี่อามดูสินั่นน่ะเออน่ะ เป๊ะ
เอาเฟือ หายนะก็ได้เอา
มันไม่พังง่ายๆพ่อ
เป้
เดี๋ยวแม่ถ่ายมาแล้ว
นี่
วิ่ง
โอเค
เด็กแกเห็นแกว่าโอ้ยปุ๋ยมันเก่งดีเก่งเก่งมากเลย นี่แหละหากินงานแค่เนี้ยเด็กสบายใจดิเป้ยใช่ แต่เมื่อนางบอกนี่แหละพวกนี้เขาจะมีแหละหาให้งานให้ดีๆไม่ชอบเดี๋ยวแบบแกถ้าจะมีตังค์เดี๋ยวให้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันบอกเลยมาให้มันแล้วฉันบอก อันเด้อ
โอ้ต้นโพเก่า
ถ้าไม่มีต้อยมันไม่นั่นอย่างนี้ดอกเฉยๆว่าอย่าง นี่ใหญ่ต้อยเฉย เดี๋ยวไปไหนจะมาก็ไปมา น้องก็มาก็ต้องกลับไปต่อ อันนี้อะไรนะ
อันนี้มาปางอันนี้เดี๋ยวปางไอ้ชื่อนี่น่ะ ปางสีเทพน่ะเนี่ย
นี่ไง
นี่เดี๋ยวปางสีเทพ
อาจมีไส้กรอกด้วย
นี่เป็น
อันนี้เก่ากว่ากรุงศรีอยุธยาอีกนะ
เอาเป็นพันๆปี
โอ้โหกรุงศรียังแค่100 ปีอันนี้เป็นพันๆปีเลย
เป็นพันๆปีนะ
โอ้
อันนี้แบตหมดแล้วขายไม่ได้ เมื่อกี้ขาก็เกือบจะพลิกอยู่แล้วตุ่มเนี่ยแม่
นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วน นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนของปราสาทกันเลย นี่จำลองเอา ค่อยขึ้นไปไหมแม่
แม่ขึ้นห้ามขึ้นเลยนะ
อ๋อ
ถ่ายไหมล่ะ
ถ่ายผมถ่าย
เนี่ยบ่อน้ำมันสมัยก่อน
ป๊อดเขาเก่งเนาะบ่อน้ำไว้นี่เนาะ
เมื่อก่อนใช้ตักมีแต่ปุ๋ย
อือหือ
ไล่ดึงขึ้นมาน่ะ
โอ้ก็ไม่ขึ้นถ่ายดิตรงนั้นน่ะยืนนะ
ออกมาเป็นหน้าตาปลาไหล
บินเดี๋ยวไปนั่งพักก่อน นะครับ นั่นคือองค์สีเทพครับพระปรางสีเทพ คือสวยมากครับ